สวัสดีครับ กลับมาเจอกันแล้วนะครับกับ Ep สาม ก็คือหนีสึนามิอีกแล้ว อันนี้ครั้งก่อนเนี่ยเราก็ได้ตัวละคร cosmic มาแล้วหลายตัว แล้วเออใช่เห็นมันอัปเดตนะเห็นอัปเดตแบบตัวละครดูแบบดูมีมีดูมีมิติขึ้นดูดิดูดิเห็นไหมมันดูมิติขึ้นดู นี่ดูดูมีมิติสุด ก็เลยครั้งนี้เราจะมาเล่นต่อกัน เราจะมาหาตัวที่มันอาจจะหายากกว่า cosmic ก็ได้เอองั้นก็ไปเล่นกันเลยครับผม ก่อนอื่นเหมือนเดิมครับ อัปเกรด speed อะ speed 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 มันบางทีมันก็เร็วเกินอะอยากจะให้เขาอัปเดตแบบทำให้วิ่งช้าลงได้นะ แบบสามารถปรับให้ช้าลงเนี่ยบางทีมันเร็วเกินแบบเนี่ยดูนะช่องอันเนี้ยลงไม่ได้เลยนะ ถ้าแบบอาเบรกไม่ดีเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันแบบคือมันพุ่งแรงเกินนะโอ้เร็ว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 เอออันนี้ทันนี้ทันนี้ทันถึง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 โอ้ยถึงถึงถึงเกือบไม่ถึงอ่ะโอ้ my god อันนี้ไม่ทันนี้ไม่ทันเฮ้ยอันนี้ทันนี้ทันนี้ทันโอเคสองตัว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 ทัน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 ดูซิทัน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 ตัวนี้ตัวนี้โอเคสามตัวแล้วได้สามตัวแล้วต้องสามตัวแล้วมุมมองมันให้ใกล้เนาะใกล้ไปโอ้ไม่ทัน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  <laughs> ไม่ทันไม่ทันเร็วเกินเร็วเกินแบบนี้เนี่ยตัวนี้ตัวนี้แหละมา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 โอเคเดี๋ยวกลับก่อนเดี๋ยวกลับก่อนเดี๋ยวกลับก่อนโอ้โหแม่งไงโอเคตัวนี้อยู่ไปเลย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 นี่ได้ตัวนี้สามตัวเลยปะเนี่ยไม่ใช่นี่หว่าได้ตัวนี้สองตัวเอ๊ะอ๋อเอมเมอรัลหน้าตาไม่ต่างกันสักนิดดูดิ <laughs> อันนี้โกอันนี้เอมเมอรัลนั้นก็ตัวไหนน้อยๆนะน้อยสุดก็สองตัวนี้นะน้อยสุดแหละเอามาแทนตัวนี้ก็เอานี้แทนตัวนี้แล้วก็เอาตัวนี้ขึ้นไปแทนตัวเดียวโอ้ยขึ้นยากเดี๋ยวเดี๋ยว slow mode กับ slow mode ขึ้นยากขึ้นยากขึ้นยากไปเดี๋ยวตัวนี้ทิ้งเลยแล้วก็ตัวนี้สามหมื่นเองอ่ะไม่ค่อยเยอะอ่ะไม่เอาละพอละตัวพวกนี้ไปขายก่อนขายทั้งหมดเลยอ้าวอ๋อ <laughs> อ่า see everything สิโอ้จริงจริงเฮ้ยเฮ้ยเบรกไม่ได้ ไปต่อไปต่อครับไปต่อไปต่อยาวๆไปต่อยาวๆเบรกครับเบรกเบรก มาเป็นชุดเลย ไปต่อไปต่อครับไปต่อครับไปต่อครับไปต่อโอเคถึงแล้ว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 ไปได้ขั้นหนึ่งนี่ดีมากเลยนะไปได้ขั้นหนึ่ง ไม่ถึงเลยตัวนี้ก่อน โอเคเฮ้ย ข้างหลังมีตัวหนึ่ง โอเคโอเค นี่มา ตัวนี้มาโอเคโอเคสามตัวแล้วสามตัวแล้วสามตัวแล้ว เดี๋ยวดิเฮ้ยตัวนั้น เร็ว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 เราได้ห้าตัวปะ ดูดู ได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่ง นี่แหละเฮ้ยไม่พอหมดแล้ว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 จับดีกว่านี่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  ก่อนที่จะมีใครมาตีโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ ตัวนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ อันนี้เราเร็วกว่ามันแล้วเนี่ยอันนี้เราเร็วกว่ามันว้าเรียบร้อยถึงแล้ว ตัวนี้ต้องหน ปรับสโลว์ก่อนเร็วเกินมองไม่ทัน เอ่ออันนี้พอเวลสิบมันก็เยอะกว่าตัวอื่นๆแล้ว หน้าตัวนี้ออก โอเค แล้วก็ตัวนี้ด้วย เออมันได้แค่ เอ้ยเจ็ดก็เอาไว้ข้างบนดีกว่าเอาไว้ข้างบนเอาไว้ข้างบน อ่านี่นี่เอาไว้ตรงนี้เอาไว้ตรงนี้อ่านี่เพิ่มอีกชั้นหนึ่ง ตัวนี้ก็เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งอันนี้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งอ่ะ นี่มันไม่ค่อยดีแล้วอ่ะ อ่าเก็บไว้ก่อนเลย ไม่เอาไม่เอาเขาเดือด ตอนนี้ความเร็วหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปัญหามันไม่ใช่ที่ความเร็วนะสิ ปัญหาเป็นที่การเบรกอะนี่มันเบรกไม่อยู่อะ เนี่ยหืม โอ้เกือบเกือบเกือบไม่ทัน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 กลับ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  ไม่ทันไม่ทัน ไป ไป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 ทันหยิบแล้วเอาไม่ทัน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  เออไม่ทันไม่ทัน โอเค ชึบตัวนี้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 กลับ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  โอเคโอเคทัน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 แล้วเราเอาแค่ตัวแสนอัพอย่างเดียวเลยว่ะ เดี๋ยวแค่แสนอัพอย่างเดียว โอ้ โอ้ ว้าวว้าว ดัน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 เราดันเรารอด เฮ้ยถึงปะเนี่ยเฮ้ยถึงด้วย เฮ้ยตัวระดับหนึ่งล้าน แต่มันจะมาตอนไหนก็ไม่รู้ดิ เอาไปอีกทีนึงก็ เอามา หนึ่งล้านอ๋อเอาหนึ่งล้านพอหนึ่งล้านพอ อืมไม่ถึงอ่ะชิบไปแล้วไม่ถึง มี secret box เต็มเลย ว้าว โอ้ย โอเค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 ไหวไหวไหว ไหนอะ โอ้โห ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเสียงเสียงเสียงโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ ไม่ ไอ้ไม่ ไม่นะ ไม่ทัน โอ้หนึ่งล้านอะ secret หนึ่งล้าน เฮ้ยต้องเพิ่มความเร็วแล้ว เพิ่มไม่ได้เลยไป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 เอาใหม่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  โอ้โห มันมาสามอันเลยชิวครับชิวครับชิวครับโอเคชิวครับเอาตัวนี้ไปก่อน โอเค ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เร็วเกินเร็วเกิน โอ้โอ้เร็วเกินเร็วเกินไม่ได้ไม่ได้ต้องเว้นระยะมันต้องเป็นตัวที่แบบเว้นระยะพอดีทุกอย่างพอดี เฮ้ย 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 ทิ้งเลย <laughs> ทิ้งเลย ไม่ติดอะไรมองไม่เห็นแล้วอ่ะ โอ้ โอเคโอเค โอเคโอเค โอ้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อะของมันอะ มันไม่ค่อยเยอะอะมันไม่ค่อยแบบโดดเด่นขนาดนั้น สี่ตัวแล้วอะอ้าวหมดแล้วนี่หว่าสี่ตัว ไปเลยไหม เฮ้ยอย่าค้างสิ <laughs> อย่าค้างสิ ไปไปถึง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 ครั้งเดียวถึงครั้งเดียวถึงเลยครั้งเดียวถึงเลยโอเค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 เรารอดเรารอดแล้วเรารอดแล้ว เรารอดแล้ว ตัวนี้เลยหกเจ็ด secret นี่ ระดับ secret นี่ตัวนี้ก็ secret อ่า อันนี้ก็ secret อันนี้ก็ secret อ่า เฮ้ยนี่ตัวนี้หนึ่งตัว เอ้ยเอ้ย ลงลงลงเอ้ยลืมปรับเป็นโหมด slow ดิ นี่เอาตัวนี้อยู่ข้างบนดีกว่าเด่นดี <laughs> เด่นดีด้วยความเด่น นี่ตัวนี้อยู่ข้างบนดีกว่า นี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย นี่ อัปเกรดนี้ได้เท่าไหร่ อุ้ยหนึ่งล้านเลย เฮ้ย หกเจ็ดเวลสิบเจ็ด secret เวลสิบนี่ นั้นคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ดูมากๆเลย แล้วก็กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะว่าอยากเล่นด้วยกันไหม ถ้าอยากเล่นด้วยกันเนี่ยผมจะหาเวลาว่างมาเล่นด้วยกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมยังติดเรียนอยู่ ซึ่งต้องขอโทษจริงที่ไม่สามารถมาเล่นด้วยกันได้ ใครที่ดูอยู่เนี่ยก็ ดูวนซ้ำเยอะๆนะครับ วันนี้ก็ บ๊ายบายครับ